วัดแม่ขิง ศูนย์รวมศรัทธาบนดอย ตอน พิธีอัญเชิญชิ้นส่วนประกอบองค์เจดีย์น้อยดอยสวรรค์เป็นชุดสุดท้าย พลังศรัทธาของผู้คนหลากชนเผ่ากำลังนำพาพระพุทธศาสนาบนดอยก้าวสู่ความเจริญรุ่งเรือง ดังเช่นเหตุการณ์ที่ปรากฏณวัดแม่ขิง บ้านแม่โขง ตำบลนาเกียน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือบทพิสูจน์พลังศรัทธาของคนบนดอยอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ชาวกะเหรี่ยง ลัวและชนพื้นเมือง ทั้งชายและหญิงจำนวนมาก ได้พร้อมใจกัน อัญเชิญชิ้นส่วนประกอบองค์เจดีย์น้อยดอยสวรรค์ เป็นชุดสุดท้าย ขึ้นไปยังสถานที่ก่อสร้างองค์เจดีย์ที่อยู่บนยอดดอย ด้วยการนำของพระครูสังวรสิทธิโชติ หรือพระอาจารย์วิชาญ อิทธินาโค รองเจ้าคณะอำเภอฮอด เจ้าอาวาสวัดบ้านขุน และคณะพระภิกษุสามเณรแห่งวัดบ้านขุน
နေရမချနေရတဲ့ယူပါတဲ့ဥမောတကူဝေပုတ်တဲ့မူတပါပုတ်တဲ့ဝေစမသမယူဝါကဖလူယူဝါကယူတဲ့သူကတင်ချနေရနေစမသမအခါနာကိခါဝယူဝါတုခွေတာခွေတဲ့ကူမောကူအယေဘောယူဝါစမသမတရတဲ့ဘလာကီလူရကီကီရကီကွာကီနေသူလူရတဲ့ဘလေလုတာဘောတဘာတဲ့သူလူမေကချောနေနေမြတ်ကြောလို့ဝါခုထိုက်လေလုကီဝါနေခေါနေနေဝါတကနေနေ ว่านี่ก็ลูกชอด <laughs> ก็ชอกันเลยก็ลูกว่าก็ลูกก็ ลูกยาเนี่ยบาเลโลว่าคุยก็เลยเล่มนี่ว่าคุยก็เลยเล่มนี่ข้างในนี่แต่โบดบ้าก็โอเคเปีย ตุมาซ้ำมาเดี๋ยวพูดเลยเดี๋ยวพูดมาเดี๋ยวมูลปาพูดเว
วันนี้ได้มาแบกชิ้นส่วนของเจดีย์นะคะ ข้าพเจ้ารู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะ ได้แบกชิ้นส่วนเจดีย์นะคะ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ แล้วเป็นที่เห็นนี้ที่แรกค่ะ ที่ข้าพเจ้าได้เห็นนะคะ แล้วข้าพเจ้าปลาบปลื้มมากค่ะ ที่ได้มาทำกิจการคราวนี้นะคะ
เนี่ยกสมกสามเกทำโชเบเจดีน้อย รู้ตลูพัดโทคูเนมึงเกเพทีกูเดมึงเกเพทีเตาพาเกทำเบรุกลูคูลูทาอูกสมกสามเตเตกเดโพลเกกุจนเดเกใจเวอีนอเกเชกิโคนมเกเอดอ
ทุกๆคนที่มาอยู่ร่วมกันณวัดแม่ขิงในครั้งนี้ได้ร่วมกันทำสิ่งที่กระทำได้ยากให้เป็นเรื่องง่าย ซึ่งชิ้นส่วนประกอบองค์พระเจดีย์แต่ละชิ้นล้วนมีน้ำหนักมาก โดยเฉพาะชิ้นส่วนประกอบยอดเจดีย์ซึ่งมีลักษณะเป็นดอกบัวมีน้ำหนักกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม แต่ทุกๆคนกลับร่วมกันอัญเชิญไปบนพื้นทางลาดชันด้วยอารมณ์สบาย ด้วยความปลื้มปีติในบุญกุศล แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจและปรารถนาที่จะสร้างเจดีย์แห่งพระรัตนตรัยแห่งแรกบนดอยวัดแม่ขิงให้สำเร็จอย่างเป็นอัศจรรย์ ชิ้นส่วนประกอบองค์เจดีย์น้อยดอยสวรรค์ชุดสุดท้ายได้รับการอัญเชิญมาประดิษฐานณเบื้องหน้าผู้มีบุญบนดอย ท่ามกลางมหาสมาคมใหญ่ใต้แสงตะวัน ทุกๆคนในที่นั้นได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมด้วยความแช่มชื่นเบิกบานในดวงใจ
บุญในวันนี้ถือว่าไม่ใช่บุญบุญน้อยๆเลยพวกเรา เราได้เอาชิ้นส่วน ขององค์เจดีย์น้อยดอยสวรรค์ของเราเนี่ย ขึ้นมา เพื่อว่า จะได้ทำการติดตั้ง นะ องค์เจดีย์น้อยของเรา ดินตรงนี้เมื่อก่อนก็ไม่ใช่หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะแล้วเราเราก็ไม่มีใครคิดนะ จะได้เกิดเจดีย์เช่นนี้เกิดขึ้นเนี่ย แต่ณปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ หาค่าไม่ได้พวกเรา มันยิ่งใหญ่ สำหรับพวกเราชาวพุทธ เพราะฉะนั้น เจดีย์น้อยดอยสวรรค์นี้ อีกหน่อยจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกของพวกเรา จริงๆถ้าว่าไปแล้วเนี่ยไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธนะ ต่างศาสนิกต่างศาสนา ก็มากราบไหว้บูชาได้ นะ ไม่มีการกีดกัน มากันได้เลย
อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมา
บทสวดอิติปิโส
สัมพุทโธ
ก้องกังวานท่ามกลางขุนเขาน้อยใหญ่
เว ชาจารณะสัมปันโน
เมื่อคณะพระภิกษุสามเณรแห่งวัดบ้านขุน
สุข โต
และผู้มีบุญบนดอยได้พร้อมใจสวดบทสวดอิติปิโส
โลก วิทู อนุตต โร
และกล่าวคำอธิษฐานจิต
ปุริสธรร มสา
ในการประกอบพิธีประดิษฐานชิ้นส่วนประกอบองค์เจดีย์น้อยดอยสวรรค์เป็นชุดสุดท้าย
รติสัทธาเท วมนุ สานังพุทโธภะคะวาติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันติ
บรรยากาศเปี่ยมสุขได้ขยายครอบคลุมลานบุญพิธี แม้พุทธสถานแห่งนี้จะยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ แต่องค์เจดีย์น้อยดอยสวรรค์นับว่าเป็นศูนย์รวมใจของผู้มีบุญบนดอยเรื่อยมา และทุกๆครั้งที่จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ก็ล้วนสร้างมหาปีติให้บังเกิดขึ้น ซึ่งความประทับใจจากการได้มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม ย่อมน้อมใจผู้คนบนดอยให้รักหวงแหนในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะเจดีย์น้อยดอยสวรรค์ที่ร่วมกันสร้างขึ้นมา ย่อมได้รับการทำนุบำรุงรักษาตราบรุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไป กิจกรรมบุญทุกๆกิจกรรมณวัดแม่ขิง จึงเปี่ยมด้วยคุณค่าต่อจิตใจ และเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาให้ผู้มีศรัทธาจากทุกยอดดอยได้เข้ามาเก็บเกี่ยวบุญได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังด้วยความเต็มใจอย่างแท้จริง
ငါသားတသမသမငါသားချဒီခုဖလိုอืมจิไทรู้ตากูมอตกูนี่ตยาตาลือเนาะไม่บ่กว่าลูมีจิไหนจิตมาจิตามาเดตุลจิตาพลขอดอกวินี่ตามาติติ
เดตุปยูระเนยนี่ดา มชาเนยนี่ดาบาเวระมกิจูนปยูอันสุขุยปตาโยกุกาดีล เดตุลูปตาสุขุยปตาโย ปตาชุปตาคลายปตามาปตาพุกุกาดีดอกดอกคอ เดกกุกิคา นาเกเวดามาจ้าจ้าตากว่าตุกว่าเทตากุกาดี ခနေနေနေပမလဂိတပမလစီချပါပါပကိလတဘောရတဲ့သူပတမကူကဒီဒမုံတော့ကြောမေလကပါခနေနေဟိုတဲ့တကူတဲ့ကူမောဟိုချိုခလိုက်ထေလူစားတဲ့သူတော့ဖူဝေဖာ။
เออ 这个头嘛去，这个头那嘛去没得得，咋顾咋顾来嗯，就靠克里就靠克里了吧，嗯，没得得，都会在哟，กูได้กูกะลูพูลูมาลูพูลูเลย มาเตเตขอโล หลปูหลพ่อ 就罗就把怕头怕加个就要怎么怎么这咋走的标把怎么不没得得。
ภาพคณะศรัทธาจากดอยต่างๆมาร่วมประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในทุกๆขั้นตอนของการก่อสร้างเจดีย์น้อยดอยสวรรค์ นับเป็นประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาบนดอย และเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตของผู้มีบุญทุกๆคน ที่ได้สร้างศูนย์กลางพระพุทธศาสนาบนดอยที่แท้จริงให้บังเกิดขึ้น ซึ่งอีกไม่กี่วันข้างหน้า ในวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ จะมีพิธีอัญเชิญพระบรมธาตุมาประดิษฐาน เพื่อให้ผู้คนจากทั่วสารทิศได้เข้ามาสักการะบูชา จึงนับว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐของพี่น้องบนดอย และผลพลอยที่จะบังเกิดขึ้นจากการปักหลักพระพุทธศาสนาอย่างถาวร ย่อมเป็นการปลูกฝังสัมมาทิฏฐิ และเป็นบ่อเกิดแห่งคุณธรรมของชนบนดอยตราบถึงลูกหลานในชุมชน